นี่ฮะโดยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับเขาบอกว่าคาดโทษตำรวจทุกพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครับไม่ให้มีแหล่งการค้ามนุษย์ในสถานบริการอย่างเด็ดขาดหากพบนะครับก็จะถูกลงโทษทางวินัย นี่ฮะคุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับท่านเองครับคาดโทษตำรวจทุกพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับไม่ให้มีแหล่งการค้ามนุษย์หรือนำแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในสถานประกอบการหรือสถานบันเทิงอย่างเด็ดขาดเลยนะครับโดยเฉพาะเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีครับเข้ามาใช้บริการหรือเข้ามาทำงานในสถานที่ดังกล่าว หลังเจ้าหน้าที่นำกำลังบุกค้นนะฮะตรวจร้าน Monkey Toys Club ซึ่งเป็นบาร์โฮสนะครับตั้งอยู่ถนนเชียงใหม่ลำปางตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นี่นะฮะภาพที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้ก็คือภาพที่ตำรวจได้บุกจับในพื้นที่ของร้านครับ บุกจับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมาครับโดยมีพลเมืองดีครับได้ร้องเรียนว่าร้านดังกล่าวแห่งนี้ฮะมีการแสวงหาประโยชน์ทางเพศของเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ซึ่งเป็นชาวเขาด้วยนะฮะ โดยนำมาเป็นพนักงานบริการของร้านครับแล้วก็ตระเวนไปทำงานตามบาร์โฮสต่างๆพบนะครับมีเด็กชายอายุไม่เกิน สิบแปด ปีหรือว่าไม่ถึง สิบแปด ปีนะฮะจำนวน สอง รายได้ถูกนำมาแสวงหาประโยชน์ ท่านเองนะฮะย้ำนะฮะเขาบอกว่าหากพื้นที่ไหนยังละเลยก็จะมีการลงโทษอย่างเด็ดขาดเราไปฟังเสียงท่านรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
ก็วันนี้ก็เน้นย้ำผู้กำกับแล้วว่าท่านมีจะต้องเอาผู้กำกับไปช่วยการนะครับนะก็ต้องลงโทษกันนะตุลาก็ต้องเสนอผบปรับย้ายไป นะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าเรื่องเด็กเนี่ยเป็นเรื่องที่ทั้งโลกเนี่ยเขารับไม่ได้ นะครับนะมันไม่ใช่เฉพาะสังคมไทยอย่างเดียวมันทั้งโลกนะครับวันนี้เรื่องเด็กเนี่ยมันเป็นเทรนโลกที่เอ่อ เป็นภาวะความ กังวลเป็นภาวะความห่วงเพราะสถานการณ์การล่วงละเมิดทางเพศของเด็กความรุนแรงของเด็กเนี่ยปัจจุบันมีมากขึ้น
เน้นย้ำนะฮะว่าถ้าพื้นที่ไหนเกิดแบบนี้อีกผู้กำกับสถานีตำรวจก็ต้องไปช่วยราชการและก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบ